ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ดีกว่าเมื่อช้างจุ๋มจิ๋มค่ะ
ค่ะ
ออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะออกมากินโป่งทำให้นักท่องเที่ยวฮือฮาจอดรถกันโอ้โหนี่
อืม นี่
300 คนมานั่งมุงดูเนี่ยช้างจ้าช้างจุ๋มจิ๋มกินโป่งนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่บรรยากาศนะคะนายสุทธิพรสินค้าเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วและอำนวยความสะดวกนะให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวเลยค่ะออกมาเลยนะคะบอกเลยค่ะว่าโอ้โห7 วันแล้วที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไม่มีช้างออกมาให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมแต่วันนี้ค่ะเป็นความโชคดีของนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทำให้พบช้างป่าเพศผู้ด้วยนะคะก็คือพลายจุ๋มจิ๋มค่ะอายุประมาณ20 ปีกำลังเดินกินหญ้าแล้วก็กินโป่งอย่างอร่อยอร่อยโอ้โหนี่นักท่องเที่ยวนะคะประชาชนชาวไทยทั้งชาวต่างชาติตื่นเต้นจอดรถกันเลยค่ะจอดรถมุมดูกันนะคะภาพความน่ารักภาพธรรมชาติที่สดใสโอ้โหส่งผลให้การจราจรนี่ติดขัดกันเลยนะคะถือว่าเป็นความโชคดีจริงๆนานๆทีน้องช้างจะออกมาให้เห็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ปกติเขาจะตื่นคนน่ะเขาจะเห็นคนแบบนี้เขาจะแบบโอ้ตกใจนะแต่อันนี้ค่ะโชว์เลยจ้า
อื ม ค่ะ
อวดสวดทรงแล้วก็โชว์กินแบบอุ้ยมีความสุขนะคะดูสิคะนี่นักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจกันเลยนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติบ้านเราถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะนี่คือภาพน่ารักน่ารักภาพบรรยากาศที่สดใสนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะนี่นะ
นี่นางช้างพายจุ๋มจิ๋มจ้ะนี่
<chuckles>
<laughs> นางโชว์ใหญ่เลยนะ มีความสุขจ้า
ค่ะนี่เหมือนเราไปนั่งกินด้วยเลยนะ <chuckles> มีความสุขไปกับน้องนะ
<laughs> ค่ะ